สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมบ้านดงป่าสักกันค่ะ ซึ่งข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ ก็มีส้มตำแกงขนุน แล้วก็ยำหน่อไม้ค่ะ
ไปไหนกันคะ
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็แวะมาดูผลิตภัณฑ์การจักสานของคุณยายค่ะ และก็มารับฟังความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษ และนี่นะคะก็เป็นสวนผักหลังบ้านของคุณยายที่ปลูกเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นต้นกล้าผักต่างๆ ที่คุณยายเพาะไว้ขายเพื่อเป็นรายได้เสริมค่ะ หลังจากแวะชมสวนของคุณยายเสร็จแล้ว เราก็แวะมาดูร้านขายของผลิตภัณฑ์จากการจักสานของคุณลุงกันต่อเลยค่ะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากการจักสานเยอะแยะมากมายเลย เช่น หมวก ตะกร้า กระติบข้าวเหนียว และยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นงานมีความประณีต มีความละเอียด สวยมากๆเลยนะคะ หลังจากแวะดูร้านของคุณลุงเสร็จแล้วก็แวะมาดูไก่ และแวะไปดูผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเศษผ้า เป็นการสร้างอาชีพ และก็เป็นการสร้างรายได้เสริมด้วยนะคะ มาชมสวนแตงกวาของคุณลุงกันต่อเลย เป็นแตงกวาที่ปลอดสารพิษมากๆ ไม่ใช้สารเคมี สามารถเก็บกินได้เลย ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต เพราะคุณลุงรับประกันมาแล้วค่ะ ชมแตงกวาเสร็จก็ไปดูบ่อปลากันค่ะ มาดูสวนโกโก้ของลุงผู้ใหญ่บ้านกันต่อเลยค่ะ มีต้นพืชชนิดอื่นด้วยนะ ไม่ใช่ต้นโกโก้อย่างเดียว ดูสวนของลุงผู้ใหญ่บ้านเสร็จแล้ว ก็มาดูการจักสานของคุณตาคุณยายกันต่อเลยค่ะ เป็นการสร้างอาชีพเสริมและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ที่ได้มาเยี่ยม เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเวียงเชียงรุ้งครั้งนี้ ผมนายพงศิษฐ์สิทธิกันแก้วพนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ประจำเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเวียงเชียงรุ้งยินดีต้อนรับทุกคนครับ
นี่คือวนอุทยานดอยพระบาทนะคะ ชมอุทยานเสร็จแล้วก็ลงมาดูสวนของคุณลุงกันต่อค่ะ
ก็มาฝึก คนเป็นทหาร มาฝึกเรียนรู้ทีหลังว่าปลูกอะไรมั่งที่ก็ ตายมั่ง เป็นมั่ง มีลำไยมีทุเรียน เงาะแค่สองต้น อันนี้มะขามยักษ์ หนึ่งต้นเพื่อเอาไปทำแกงยังไม่ออกลูก
วิถีเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้
แล้วก็ขึ้นดอยไปไหว้พระขอพรกัน
สมัยแม่อายุ14อ่ะ50 ตังค์อะในหมู่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้10 กว่า25ก่อนแน่ก่อนแม่ไผ่50 ตังค์อะหรอกแม่
หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็ลงมาเรียนรู้วิถีชีวิต การถักหญ้าคา เพื่อนำไปสร้างเป็นหลังคาหรือสร้างเป็นกระท่อมปลายนาก็ได้นะคะ
ลอง เยียะพอว่ามันจะเป็นก่อนนะครับฟาดเข้าเนาะ ไผ่คา คาในผลเกี่ยวแล้วมาตากแดดให้มันแห้งนะครับก็จะ เอามาเป็นคาเป็น แผ่นเป็นแผงได้นะครับเอามุงหอมุงเฮือนได้ยากนะครับต้องหลายขั้นตอนเนาะ นะครับ ต่อเวลาก็เกือบจะได้5 โมง
นี่เป็นการตีข้าวแบบโบราณ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยแต่ก่อน ทำภารกิจเสร็จแล้วไปกินข้าวเย็นกัน ข้าวเย็นวันนี้ก็มีผักกาดจอ ปู น้ำพริกหนุ่ม ผักลวก แล้วก็แคบหมูค่ะ กินข้าวเย็นเสร็จก็มารับ